สมาธิช่วยชีวิตเราไว้ ไม่ให้เราต้องทุกข์เศร้ากับอดีต ไม่ให้เราต้องหวาดกลัวหรือวิตกกังวลกับอนาคต คนเราถ้าสามารถที่จะอยู่กับปัจจุบันได้ เราก็จะมีความสุขกับสิ่งที่เรามีอยู่ตรงหน้า เราก็จะเห็นคุณค่าและความสำคัญของชีวิตณขณะปัจจุบันขณะนี้ ที่นี่และเดี๋ยวนี้ อดีตก็ทำอะไรเราไม่ได้ อนาคตก็ทำอะไรเราไม่ได้ กุญแจสำคัญอยู่ที่คำว่าอยู่กับปัจจุบัน เพราะปัจจุบันก็คือวินาทีที่สำคัญที่สุด วินาทีที่เราจะมีพลัง เมื่อไหร่ที่เราไม่ให้ค่ากับอดีตและไม่ให้ค่ากับอนาคต ก็ไม่มีอะไรที่จะทำร้ายเราได้ เราสามารถที่จะมีพลังเริ่มต้นชีวิตของเราณขณะปัจจุบันนี้ ที่นี่และเดี๋ยวนี้คือนาทีปัจจุบันที่เรามีพลังที่จะเปลี่ยนแปลงสิ่งต่างๆให้ดีขึ้น และมีความสุขกับวินาทีปัจจุบันของชีวิตเราได้